สวัสดีครับวันนี้ต้นสายนักสู้นะครับมาเยี่ยมคอกของผู้ใหญ่ศักดิ์ที่
ผู้ใหญ่ศักดิ์
เคยออกคลิปที่ในหัวไทยพูดถึงคลิปแรกใช่ครับเป็นเพื่อนกันใช่ไหมครับ
ใช่ เป็นเพื่อนกันเพื่อนซีด้วย
เป็นเพื่อนกัน ผู้ใหญ่ศักดิ์แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมผู้ใหญ่ศักดิ์ นาวง
ครับ อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่นาวงอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
แล้วก็ที่คอกนี่มีวัว ตัวดีตัวดังตัวไหนบ้างครับที่เคยอยู่ที่นี่ครับ
ที่เคยอยู่ที่นี่ก็มีไอ้อุไรก็อยู่ที่นี่
โหร้ายอยู่ที่นี่ครับแล้วก็ หน้าผักเหล็กอยู่ที่นี่ด้วยไหมครับ
ไอ้หน้าปากเล็กกันอยู่ที่นู่นเลย
อ๋อ
ซื้อมาอยู่ที่บ้านหลังนู้นก่อนก็เก่า
ครับ
มาอยู่ที่นู่นก่อนแล้วก็ไปอยู่ที่นู่น
อืมแล้วก็รักศักดิ์ศรี
รักศักดิ์ศรี
รักศักดิ์ศรีนี่อยู่ที่นี่ด้วยไหมครับ
รักศักดิ์ศรีเลี้ยงอยู่ที่น้ำปลาย
อ๋อแต่ว่าเป็นทีมเดียวกัน
นี่ตอนมันเสียชีวิตแล้วเนี่ยมันตอนมันหมดแล้วก็เอาหัวนี่หัวนี่
อ๋อนี่หัวอยู่ข้างบนหิ้งนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ
มี เป็นนิ่ง ไอ้อุไรด้วยอุไรก็เมื่อก่อนก็เลี้ยงอยู่น้ำปลาย
ครับ
แล้ว
งั้น
พอหยุดจนก็พามาอยู่ที่นี่
อืม
กับอยู่ที่ชุมพรที่ไหนหัวไทย
ครับครับขึ้นไปอยู่สักพักหนึ่งหูร้ายในหัวศักดิ์เล่าประวัติหูร้ายให้ฟังสักหน่อยหนึ่งได้ไหมครับว่าซื้อมายังไงหรือว่าได้มาจากไหนอะไรยังไงครับ
ครับ ไอ้อุไรมันต้นเดิมมันซื้อเป็นขุงของ นายสวัยชอบทำกิจนะ
ครับ
มันเป็นลูกของไอ้แม่มันฝ่ายแม่มันเป็นลูกของไอ้ ลูกไอ้ไป
อ๋อไอ้ไผ่ใช่ไหมครับ
มันเป็นลูกไอ้ภาคภูมิ
ครับ
ไอ้ภาคภูมิก็เป็นต้นสายของเรามาก่อน
อืม
แล้วไปอยู่ที่นู่นนั้นได้ลูกมาเป็นไอ้อุไร
ครับ แล้วซื้อเข้ามาหรือว่ายังไงครับตอนนั้น
และเมื่อก่อนนั้นมันเป็นของสวัย
ครับ
แล้ว มาผมมาซื้อตอนหลัง ซื้อในตอนนั้นราคา200,000
อืม 200,000นี่อายุวัวประมาณเท่าไหร่ได้ครับตอนนั้น
อายุมาประมาณ10 ปีได้ตอนนั้นตอนที่ซื้อ
10 ปี
เพราะมันจนนะสามครั้งแล้วตอนซื้อจาก
ชน
แต่ว่าวัวนี้มันเมื่อก่อนผมก็ปาจนอยู่เอง แล้วพอทีหลังก็จะขาย
อ๋อ ครับ
แล้วก็เลยซื้อไว้
ซื้อไว้ตอนชนหัวสามใช่ไหมครับ
ครับหลังจากวัวสามนะ
หลังจากหัวสาม
หัวตีนะ
มาทำชนเองแล้วใช่ไหมครับ
ใช่เมื่อก่อน1 2 3ผมก็ปาจนอยู่เอง
อืมพาชนอยู่เองแต่ว่าไม่เราไม่ได้เป็นเจ้าของ
ไม่ได้เป็นเจ้าของที่แท้จริง
ครับ แล้วก็เลยมาทำหัวสามแล้ว
หัวสี่หัวหกหัวเจ็ด
หัวสี่ หัวเจ็ดชนเจ็ดหัวเลยใช่ไหมครับ
ใช่7 หัว ไม่เคยแพ้
อืมแล้วหนสุดท้ายนี่ชนะตัวไหนมาครับ
ชนะไอ้ยักษ์กระบี่
ไอ้ยักษ์กระบี่อ๋อห้วยยอดโหนดอิทธิพลเล็ก
ครับ
ยักษ์กระบี่
ครับ
ชนวันนั้นชนกันนานไหมครับ
จนประมาณ20 นาทีได้
20 นาทีได้แล้วหลังจากนั้นก็หยุดหูร้ายเลยใช่ไหม
หยุดเลยหยุดยาวไม่มีคู่จน
อืม
ตอนนั้นวัวมันไม่หลากหลายเหมือนตอนนี้
ครับ
มันไม่มีคู่จนเลยก็หยุด
อืมเพราะว่าถ้ายังชนต่อก็ยังต้องแบกน้ำหนักไปเรื่อยๆเหมือนครั้งที่ชนกับยักษ์ก็แบก
ไม่ มันตอนหลังจากชนะไว้สุดท้ายแล้วมันปาอยู่ประมาณ2 ปีไม่ได้จนไกลเลย
อืม
แล้วก็เลยหยุด
ครับ แล้วก็แล้วประวัติหน้าผากเหล็กอะครับ
หน้าปากเหล็กก็เดิมมันเป็นวัวนครผมซื้อจากนครสมัย30 ปีที่แล้วได้แล้ว
ครับ
ซื้อมา75,000สมัยนั้น
เป็นวัวหนุ่มหรือว่าอะไรครับ
เป็นวัวนมชนะแล้วผมไปซื้อตอนที่ ไปพบเห็นมันจนที่สนามยวนแหล
อืม
ตำบลโพธิ์เด็จที่นคร
ครับ
เป็นวัวต้าศาลา
เป็นวัวมาจากท่าศาลาใช่ไหมครับ
ใช่ ผมก็ไม่แน่ใจเขาบางคนเขาบอกว่ามันเป็นมาจากสายปี้
อืม ฮิปปี้
อีปี้ ท่าศาลา
ครับ อ๋อแล้วซื้อมาตอนนั้นชนะหัวหนึ่ง
สองครั้ง
สองครั้ง แล้วมาอยู่ที่ผู้ใหญ่ศักดิ์นี่ กี่หัวได้ครับ
12
12ก็คือมาชนเองอีก10ครั้ง
12
อ๋อมาชนอีก12เป็นชนมา14ครั้งเลยใช่ไหมครับทั้งหมด
ครับ ครับ
อืมไม่เคยแพ้ใคร
ไม่เคย
ชนตัวดีๆตัวไหนมั่งครับ
จนไอ้อุดมเอก เรื่องไอ้ตัวนู้นเจอได้แล้วว่าตีเท่าตุ้งโหจุนเจอได้แล้ว
อ๋อ
ตัวแต่งยิ้วของวัดไร
อืมครับ แล้วก็
ถึงนายไอ้ผู้นายเด้ง
อืม
ผู้นู้นตี ลงไอ้กุ้ง
ครับแล้วหยุดประมาณปีไหนได้ครับหยุดชน
หยุดกี่ปีได้แล้วนะเราก็ไม่ได้จำนะ
เออนานแล้วเหมือนกันใช่ไหม
หยุดที่เลือปีเลย
อืม แล้วก็มาอยู่ที่นี่ ใช่ไหมครับมาอยู่ที่นาวงที่นี่ป่ะครับ
ใจมาอยู่ที่นี่ตลอดเลย
อืม แล้วได้ทายาทได้อะไรเยอะมากไหมครับอยู่ที่นาวง
เยอะเยอะเยอะเมื่อไม่แล้วมัวมันอยู่ที่นู่นน้องบาเนาะลูกพี่ลูกน้องกันเขา มันผสมก็ผสมจ้างด้วย ลูกมันออกมาเยอะ
อืม ครับ แล้วชุดสุดท้ายนี่ประมาณถ้าชุดสุดท้ายนี่ลูกวัวประมาณกี่ปีได้ครับ
สุดท้ายก็ประมาณ7 ปีอย่างน้อย6-7 ปีแล้ว7 ปี
6 ถึง7ปีแล้ว
มันตายปี61
ตายปี61นะครับก็ประมาณ
มันประมาณ 7ถึงแต่ยังก็ประมาณ7
อ่า
ปี8 ปีอย่างน้อย
ครับ
ตอนนี้พวกที่บางคนถูกหลอกก็มีไปบอกเขาบอกว่าลูก 2 ปีลูกหน้าปากเหล็กไม่มี
อืม อ่า <laughs> ชุด2 ปีนี้ไม่มีแล้วน้ำเชื้อนี่คือไม่ได้ทันเก็บแน่นอน
น้ำเชื้อก็ไม่ได้ทำเลย
อ่า เพราะว่า สมัยนั้นก็น่าจะยังไม่
มีแล้ว
เอ่อ
แต่ว่าไม่ได้ทำ
อืม แล้วรักศักดิ์ศรีอะครับ
รักศักดิ์ศรีเป็นวัวเดิมมันเป็นวัวกระบี่
ครับ
เป็นวัวกระบี่ซื้อมาในราคา75,000สมัยนั้น
75,000วัวใหม่หรือว่ายังไงครับหรือว่าชน
วัวชนะมาแล้ว
อ๋อ
ผมก็ไม่แน่ว่าชนะมาไม่รู้3 ครั้ง 4 ครั้งด้วย
กี่หน ครับ แล้วมาอยู่ที่นี่นี่ชนได้เท่าไหร่ครับ
มาอยู่จนกี่ควายคนกี่ควายแล้วไม่รู้อันนั้นเจอมากลางเล็ก จนมาจนกลางลานดีว่าผมเจอมาถึงควายเล็กเลยที่จนไอ้เป็นอาวนางที่บนตองผู้ เปิดนัดเล็กเลยนัดเล็กก้องบอลเลยเป็นกูบีเทศก้องบอลเลยวันเล็กที่สนามตองผู้
อืม อืม ครับผม แล้วชนอยู่ที่นี่นี่ชนได้สักกี่หัวได้ครับชน
จนนับผมไม่ได้นับกันแต่ว่าจนเป่งเป็นที่
ไม่ได้นับ ครับ
อาเต้นตามเต้นมนุเป็น
อืมเคยแพ้ไหมไม่
ทำไมอันนาตามเต้นอาเต้นมันก็หมาก
ใช่ครับแล้วเคยแพ้ไหมไม่เคยเลยใช่ไหมครับรักศักดิ์ศรีเคยแพ้ไหมครับ
ฮะ เคยเปกล้วยนึง
อืมเคยแพ้ไฟหนึ่ง
หลังจากเปกล้วยแล้วก็มาหนาท้องกล้วยแล้วก็หยุดสีลังสีได้หยุดมันเป็นกายเต้นมันเป็นกายนอนๆก็ยื่นพลันเลย
อืม อ๋อ
ซึ่งอันนั้นจากผมรักษาหมากรักษาไล่เบิ้ลกันต่อให้แต่อันนั้นที่ว่าได้มาไว้จุ่มลูกไว้ดูมันชีวิตมันหลังที่เราก็ว่า
ครับ
อย่างมันตายไงเลยลงทุนรักษาไล่เบิ้ล
ครับ
อันแต่ว่าตายยัดมันก็ไล่ตัว
อืม ก็เดี๋ยวผู้ใหญ่ศักดิ์แนะนำหัวหน่อยครับว่าหัวตัวไหนบ้างครับ
นี่ ตัวนี้นี่ไอ้อูไรตัวนี้
นี่นะครับหัวหูร้าย หูร้ายเมืองตรังใช่ไหมครับ
ใช่
อืมโหนดมีสมบัติหูร้ายนะครับ และอีกหัวหนึ่งอะครับ
ลังสาดรักศักดิ์ศรี
ลังสาดรักศักดิ์ศรีนะครับ ลูกชนดีเหนียวมากครับชุดนี
เหนียวเหนียวเหนียว
้ มีแต่คนถามหาแต่ผมน่าจะเกิดไม่ทันครับ
ไม่มันไม่มีน้ำเชื้อด้วยนี่
<laughs> ผมน่าจะเกิดไม่ทันอืม แต่ลูกสายดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ลูกสายดีๆ อันไก่
ใช่
ไปอยู่เหนือตัวหนึ่งไปณะสองไว้ไม่มีคู่จนด้วย
ครับ อืม ว่ามีช่วงหลังเห็นที่หนองบัวที่ว่าลูกรักศักดิ์ศรี
อันนั้น แม่มันอยู่ที่นี่ด้วย
อ๋อแม่อยู่ข้างหลังใช่ไหมครับ
อยู่ในสวน
อยู่ในฝูงอืม ได้ครับ
แบบว่าแม่มันผมซื้อมาตั้งฝูงแล้วผมยกไว้
อืม ยกซื้อยกมาทั้งฝูงเลย
แบบว่า
อืม
ให้ ไอ้ปักภูมิไปไว้เลย
ครับ
แล้วให้ป่าเกไปไว้ด้วยแล้ว ไอ้ดุดูเทพบัญชาด้วยไปอยู่แล้วเขาจะขายแล้วผมซื้อมาหมดฝูง
ผู้ใหญ่อธิบายปลาแกด้วยครับผู้ใหญ่เปลี่ยนขอประวัติปลาแกหน่อย
ไอ้ป้าเกก็อยู่ที่ผมด้วย
ประวัติปลาแก ครับตอนนั้นเห็นในหัวไทยเล่าให้ฟังว่าซื้อมา
100,000
แสนเดียวในยุคนั้น
ครับ
ถือว่าแพงมาก
แพง
ครับแล้วเป็นชุดที่ทำชนด้วยกันร่วมกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อืม ชน กี่หัวได้ครับประมาณสัก
12ทั้งหมดเป๊สอง
12หัว แพ้สองหัว วัวสไตล์ทอข้างหนัก
โตก้างหนัก
อ่าแล้วลูกก็ออกชนหลายตัวแล้วด้วย
ลูกมาออกดีหลายตัว
ผลงานเห็นในหัวไทยเล่าให้ฟัง
อันไอ้ลายนู้นก็ลูกมันด้วยที่เอาไปจากที่นี่เลยไอ้ลายบิ๊กจอร์ที่อยู่ที่สิงหานครนั้น
ลายบิ๊กจอร์ด
จอร์ที่อยู่ทีมของก๊อฟ98นั้นที่อยู่ผู้ใหญ่โอน
อ๋อ ตัวเขาใหญ่ๆที่ลายด่างๆใช่ไหมครับ
ตัว ใช่
อ๋ออันนี้ผมอืม
เอามาจากนี้เลย ลูกไอ้ปากเก
เป็นลูกปลาแก่อ๋อชุดแรกๆเลยใช่ไหมครับ
ชุดแรกๆเลย
ชุดแรกๆเลย อืม
สมปฐมตอนนั้นมันเป๊แล้วมันหยุดเป๊แล้วไปจนมันชนะมันเป็นรองมือหน้าร้อยจนชนะ
อ๋อที่
มันต่อยอย่างเดียวมัน
เออ
เหมือนมันไม่สู้นี่มันไม่วิ่งนะ
ที่สนามไหนครับ
สนามเสาตรง
สนามเสาธงหัวสุดท้ายเลยใช่ไหม
แล้วพอชนะแล้วก็หยุดมัน
ครับ
แล้วเอากลับมาจนใหม่ มันจนใหม่ชนะอีก
อืม
สองไกว
ครับ
แล้วมาเปไกว ไกวสุดท้ายไกวที่12
ครับแล้วป่าแก่นี่ก็คือมีน้ำเชื้อเก็บไว้อยู่ใช่ไหมครับ
มี
อืมแต่ก็ไม่ได้เปิดแบ่งทั่วไปอะไรอย่างนี้เอาเก็บไว้ใช้เฉพาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่จะพบด้วยกันในที่มัน
ทีมงานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ขายทั่วไป
ได้ ไม่ได้ขายนอกครับ แล้วเดี๋ยวมีวัวอยู่3ตัวเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ศักดิ์แนะนำหน่อยก็ได้ครับว่ามีสายไหนอะไรยังไงบ้างพาชมหน่อยครับ
ไอ้โลก็อยู่ที่นู่นที่นู่นเดี๋ยวหัวมันอยู่ที่นู่น ไอ้นู่นไอ้ลูกพ่อไอ้ตั้นเบ้กับไอ้ปันไอ้เบลกาลาเกน
ที่ อ๋ออยู่ที่ไหนครับหัว
อยู่หลังนู้นอยู่คอกนู้น
อ๋อได้ครับ
ไอ้หล่อลูกภาคภูมิ
ลูกปากภูมิด้วย
ไอตัวนี้นี่สายไหนยังไงครับ
ตัวนี้ลูกไอ้ปากเกแม่มันลูกไอ้โดดนุ้ยนู้น
ลูกโหนดนุ้ยลูกโหนดนุ้ยตัวแรก
แอมแพ้มาดูถูกแตงนู้นที่โกนเย็บ100 กว่าเข็ม
ครับ
เกือบชั่วโมง
เออ แพ้ใหม่
ชนะตัวละครั้งแล้ว
อ๋อชนะตัวละครั้ง
แพ้ใหม่ทั้งสองตัวตัวนู้นก็ชั่วโมงหนึ่งแพ้เป็นลมแพ้อ่อนแพ้กระดูก
อืม แต่นี่ก็ยังถือว่ายังเก็บไว้ทำอีก
นี่ดูแผลเนี่ย
ยังทำทนต่อ
โอกาสได้ครับ
นี่
นี่แผลตรงนี้เลย
ตัวแต่ถือว่าทนแผลมากนะครับถ้าอย่างนี้ อืม ก็ชนะหัวแพ้หัวตัวนี้
ใช่
มีชื่อไหมครับชื่อ
ไอ้โดดพิจยุทธ
โหนดพี่ชัยยุทธนะครับแพ้ที่ไหนมาครับล่าสุด
แพ้ควนตานี
แล้วชนะก่อนหน้านี้ชนะที่ไหนมา
ควนตานี
ควนธนีอ๋อชนควนธนี
ครับ
ได้ครับแล้วตัวนี้ครับ
ตัวนี้ก็ ชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง
ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเป็นลูกตัวไหนครับ
ตัวนี้ลูกไอ้อุไร
ลูกไอ้หูร้ายเมืองตรัง ล่าสุดชะไอแพ้ที่ไหนครับ
ชนะหัวใจแล้วมาแพ้ควนตานี
อ๋อชนะหัวใจแล้วมาแพ้ควนธนีอ๋อครับหมดลมนะครับ
ชั่วโมง แพ้เป็นลม
ก็ถ้าเห็นแพ้ก็คือแพ้เป็นชั่วโมงก็ถือว่าน้ำอดน้ำทนดีมากนะครับ ทีมนี้
แพ้กระดูกมันอ่อน
อืม แต่ก็กำลังทำเนื้อทำตัวใหม่อยู่
ครับครับ
ครับเดี๋ยวพาไปดูพ่อวัวอีกตัวหนึ่งครับ
ไอ้นี้หนุดนุ้ยอันนรงค์
ครับโหนดนุ้ยหานรงค์ เป็น
เป็นลูกหน้าปากเหล็กเลยตัวแรกเลย
โหนดนุ้ยหานรงค์ประวัติยังไงบ้างครับชนกี่หัวได้ครับ
จนอ้ากไว้
5 ไฟต์เคย
แพ้ไว้ดุดตาย
แพ้ไฟต์สุดท้ายแพ้ที่ไหนครับ
ก็แพ้ก็ชั่วโมงกว่า
อืม
เป็นต่อหมื่นปนาแล้ว
ครับ แล้ว มีทายาทออกชนบ้างยังครับ
ปาตายาตก็ไอเรโมกินี่ในลูกมัน
อ๋อไอ้แลมโบกินี่ไอ้ตัว โอเคครับตัวดุกด้างใช่ไหมครับ
ไอ้หนูนุ้ยตะลุยทึกที่อยู่พัทลุง
ครับ
เรื่องไอ้โดดเพชรแสนเหลี่ยมที่อยู่ชุมพร
ก็ลูกตัวนี้ครับ
ลูกตัวนี้
อืม
และที่จนอีกยังอีกหลายตัวที่ออกมาจน
ครับ นี่ก็
ลูกมันตัวดีก่อนตัวอะไรอยู่ที่ผมแล้วไปแพ้ ที่ พระแสงไปไม่รู้แล้วก็กลับมาถึงก็ไม่รู้วัวเลย
ครับ อื
ราคา 500,000น้อยก็ซื้อจะซื้อ500,000นะ
ม ครับ
แล้วไม่ขาย
แล้วตอนนี้นี่อายุประมาณกี่ปีได้ครับ
ประมาณ20 นาทีเลยนะ
20 ปี
ตัวนี้มีน้ำเชื้อนะครับของผู้ใหญ่ศักดิ์
ตัวนี้มีน้ำเชื้อตัวนี้
น้ำเชื้อแต่ว่าก็เหมือนเดิมเก็บไว้ใช้ในทีมงานไม่ได้เปิด
มีแบ่งบ้าง
มีแบ่งบ้าง
ติดต่อผู้ใหญ่
ก็ต้องติดต่อผู้ใหญ่ศักดิ์มาอีกทีหนึ่ง นี่นะครับผู้ใหญ่ศักดิ์นะครับ โหนดนุ้ยศักดิ์นรงค์อ๋อหานนรงค์นะครับ
อ่านนรงค์
ทรงเขาดูทรงเขาดูหน้าตา ผู้ใหญ่ศักดิ์พอแนะนำขวัญแนะนำอะไรให้ได้สักนิดหน่อยไหมครับ
ผมไม่จะดูขวัญที่หัวไม่เลี้ยงไม่เคยเช็คขวัญเลย
อ๋อ ไม่เคยเช็คขวัญเลยดูสายเลือดอย่างเดียว
ใส่เลือดอย่างเดียว
ดูสายเลือดได้ดูทางชนอย่างเดียว
อืม แต่ทรงเขาอยู่ดีร่างกายดีเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วถ้ายังไงขอเบอร์ติดต่อผู้ใหญ่ศักดิ์หน่อยครับเผื่อต้องการน้ำเชื้อ 081 ครับ
081-539-4726 4726
539 ครับ 4726 นะครับ
ครับครับ
น้ำเชื้อประมาณหลอดเท่าไหร่ได้ครับ
ประมาณนั้นประมาณไม่เกิน 4,000
ไม่เกิน 4,000 นะครับ ก็ลองติดต่อมาถ้าชอบสายของผู้ใหญ่ศักดิ์ นะครับนาวงนะครับ
มันเมื่อก่อนมันมีที่ตัวที่ยังมีมันไอ้สอนนรินทร์มันก็มีอยู่สอนนรินทร์แต่ว่ามันตายไปแล้วไม่ได้ทำน้ำเชื้อด้วย
ก็จะเป็น สอนนรินทร์ อืม
สอนนรินทร์สมัยนั้นผมซื้อ 45,000 ทำไมปลอมไม่น่าปากเหล็กเลยจุดนู้นเลย
ครับ
ตัวดีๆตัวดังๆเยอะครับค่ายนี้
ตัวนี้
โดดสอนนรินทร์เดิมมันวัวเป็นวัวที่มาจากพัทลุง
ครับ อืม
สมัยนั้น 45,000 ก็เยอะ
ใช่ครับ
สมัยมันรุ่นเดียวกับหน้าปากเหล็กเลย
อืมโอ้ตั้งแต่สมัยสนามยวนแหลก็นานนะครับผมน่าจะเกิดไม่ทันด้วย <laughs> สมัยนั้นใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อหูร้ายกลับมาตายที่นี่เลยใช่ไหมครับ
นี่ตายตรงนี้
อืม
นี่ลำต่อนี่อันนี้นอนตายตรงนี้
ครับ อืมตัวนี้เป็นหัวของ
ไอ้โล่
ไอ้หล่อไอ้หล่อชื่อ
นี่แต่เด็กมันเดินมันกล้องไหนวัวก็แต่ว่าวัวบอกว่ายึดจนแล้วผมเอามาแล้วผมถือกลับมา
ครับ
มันหลูปรับ
แบบวัวที่ก่อนนั้นผู้กับผมมาดูแลอยู่ในเวลาจนไหนผมไปวางเองทำเอง
ครับ
แต่ว่าวัว ไม่ยกผมไม่ได้เลี้ยงเองสิเด็กกัน
อืม
ซึ่งวัวมันเป็นวัวบอกว่ามันวางในตัวเองไง
ครับ
ซึ่งบอกวางโจทย์ซึ่งก็ใกล้ซึ่งผมถือกลับมาเพิ่งผมป่าไม่ใช่ได้จนอ้นบอกมาป่านะก็มา
อืม เอามาผสมไว้ใช่ไหม
ตุกโกไม่ได้จนตุกโกไม่ได้จนแล้วก็ อันนั้นก็มาวายก็ได้ตุ้ม
ได้สมก็
อันนั้นลูกมันนั่นลูกมันไอ้ก็ไอ้เบ
ไอ้แบ้ดุกด้างเพชรแสนเหลี่ยมดุกด้างแซมเพชรแสนเหลี่ยมแล้วก็ไอ
ใช่ หลังจากปานเป็น
้ลังสาดปานเพชรของค่ายกำนันนนท์
ไอ้ แปดแสนเล็กกัน
800,000เล็ก
เนี่ยเป็นลูกของตัวนี้
เป็นลูกของไอ้หล่อ อืมไอ้หล่อนี่ชื่อชนพอจำได้ไหมว่าชื
ผม่อยู่จึงไม่รู้แต่ว่าเราก็เยอะผมใหญ่ล่อยุก
ออะไร อืม
เป็นลูกปรับพุ่มนะพี่นะ
ฮะ
เป็นลูก
เป็นลูกปรับพุ่ม
มันเป็นหลวยปากปุ่ม
เป็นลูกภาคภูมิโหนดภาคภูมิตัวเก่าของตังใช่ไหมครับ
ปากปุ่มกันเลยอยู่นี่อยู่ตรงอยู่นี่อยู่กกนี่กันสิเด็ก
อืม ไอ้โหนดภาคภูมิตัว
ใช่
อ๋อตัวเก่าอยู่นี่เหมือนกันใช่ไหมครับ
อยู่นี่เดิมอยู่กกนี้เลย
อืม ก็คือต้นสายก็คืออยู่ที่นี่เลยโหนดภาคภูมิอืม
ใช่
แหล่งกำเนิดว่า
แหล่งกำเนิด
แหล่งกำเนิดต้นอยู่จากนี้เลยออกมาจาก
ครับ อืม ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผู้ใหญ่ศักดิ์ซื้อมาไว้ที่นี่เหมือนกันใช่ไหมครับหรือว่าเป็นลูกคอกหรือเป็นยังไงครับ
ใช่ ตัวไหนอะ
ตัวภาคภูมิครับโหนดภาคภูมิ
ดูปากโดดปากภูมันซื้อมาตอนนั้นผมไปซื้อตัวพ่อมันมาก่อน
อ๋อตัวพ่อของโหนดภาคภูมิอีกทีหนึ่งครับ
ตัวพ่อมันไปชนะสองครั้งแล้วไปเป ผู้หมอนาทุกกระจูที่ตองตุ้ง
ครับ
แต่ทีหลังกลับมาถึงไม่โตผมว่าเปตองตุ้งแล้วป่ะกลับมาจนหัวยนไม่กล้าบน
อืม
แล้วกันนั่นทีหลังก็ไปได้ไปเจอลูกมันไปในปากปูมันนี่
ครับ อ๋อก็ซื้อมาได้เป็นไอ้โหนดภาคภูมิก่อนใช่ไหมครับ
ใช่นี่มาอยู่ที่คอกนี่เลย
อืม อยู่ที่คอกนี้ แล้วก็เอามาผสมกันในฝูงในคอกของเราก็มาเป็นไอ้หล่อใช่ไหมครับ
ไม่เลย ไปหลังไปถมที่อื่นพวกนี้ซื้อกลับมาทั้งนั้น
อ๋อ อ๋อเป็นไป
ไอ้อูร้ายซื้อกลับมาทั้งนั้น
ให้ไปผสมแล้วก็ซื้อกลับมา
ใช่
อืม
มาอยู่ที่นี่แล้ว เพื่อนแล้วคนที่อยู่ด้วยกันเลยพาเอาไปอยู่ที่น้ำปลาย
อ๋อก็ไปผสมไปอะไรแล้วก็ซื้อลูก
แล้วพอหยุดจนไปมันชนะกี่กวยแล้วครั้งตัวตายมันไปไอ้ลุงเพชรที่จันดี
อ่า อืมอืมโอ้สมัยนู้นเลย
ใช่
สมัยลุงเพชร20 กว่าปีได้ละผมว่า
ประมาณ20-30 ปี
เออ20-30 ปีได้แล้ว เราก็เลยเอากลับมาแล้วก็ให้คนไปผสมอะไรอย่างนี้แล้วก็ซื้อลูกที่มีผลงานกลับมา
ใช่ ไอ้
ทำในฟาร์ม
ปากภูมิมันลูกมันมีผลงานเยอะทำไมอันลูกมันออก
อืม
มาดังหลายตัว
ครับ คุณครับ
เหมือนไอ้นู้นไอ้ตอนนี้ที่ตัวดีที่ชนะเราที่ชนะจุฬาภรณ์ที่อยู่ที่ค่ายใหม่ที่แยกโพทองนั่น
ครับ
ไอ้โดดพิทักษ์ใจ
ครับหน่วยพิทักษ์ชัย
พิทักษ์ใจไอ้ได้แล้วลงแล้วไอ้ ไอ้ได้แล้ว โดดพิทักษ์ใจ
ครับ
เขาวงเล็บไปได้เลย หัวไปจากนี้กันโปแม่อยู่ที่นี่เกิดที่นี่
อืม อืมเกิดที่นี่เลยใช่ไหมครับ
และทีหลังครับผมไม่ที่บ้านไปจุ่มโพนผมเจอแม่มันมาแม่มันเป็นหลวยเต้น
อืมไม่ได้
ไอ้ตัวนี้
อ๋อไอ้โทนี่ครับ
หัวไปจากนี้กันโดยหลูอะไรกัน
อืม
ซึ่งวันนั้นมานาโรโตมานาจุฬาภรณ์
ครับ
แบบมั่วอันพวกไอ้ที่บ้านโยที่บ้านเอาที่ไก่ไก่กูมินเอาไปจุ่มโพน
อืม
แต่ทีหลังก็ให้ปักผัวก็มาที่โคน
ครับ
พอปักผัวมาที่โคนปักผัวก็ใกล้ก็บอกเห็นโบเห็นวางดีเขาก็เจอ
อืม
บอกเขาเจอแล้วก็ มาถึงเจอแล้วพวกนี้โม่ไอ้ขายไม่นี่ที่อย่าผู้ท้องนั้น
ครับ
ก็มันเห็นว่ามันไปเจอตัวอื่นนู้ ไปถึงมันเห็นว่างบูนูเจอบูนูไอ้จริงออกมาแปดเบิ้ลมาถึงมันไอ้แท่นกเลยถึงบูนูใกล้เลยประมาณถึงนั้น
อืม <laughs> ครับ
ถึงนั้นถึงวันก่อนเขาเสี่ยงกันเลยก็ว่าเป็นหลวยในหน้าพักเล็ก
ครับ
แล้วผมว่าในที่ผมทำไมต้องว่าเป็นหลวยหน้าพักเล็กเพราะว่าไปจากนี่ไงทำไม
อืม
เพราะผมว่าไม่ต้องเสี่ยงกันเราอยู่ในที่ผม
ครับ
เพราะเราซ้ำไปเองไงทำไมถึง หลังที่เขาเสี่ยงกันก็ว่าหลวหลังวันนั้นก็ว่าหลวยหน้าพักเล็กมานานเนี่ยที่ผมว่าไม่ใจ
อืมเป็นลูกไอ้หล่อเนี่ยอ๋อหูร้าย
อูไร
อืม
อันหลงว่าที่ไปจากนี้ออกไปเสียจนพี่มือออกไปดีไล่ตัว
ครับ
ออกไปจากที่นี้ แต่เราไม่ปราบเมตเราไม่ไก่นิ้วไม่ต้อง
อ่าไม่ได้ลงข้อมูลไม่ได้ทำโซเชียลไม่ได้อะไรแ
ไม่ทำโซเชียล
ใช่
ต่ก็คือรู้หมดว่าตัวไหนเป็นตัวไหนยังไงแน่นอน
ใช่ใช่
อืม นี่ครับต้นสายนะครับต้นสายของจริงครับ
อันนั้นรวยปากเก๋เวอร์ผมใกล้ที่มันไปที่หนูที่ไอ้กล้วยอ้อมมันผมใกล้ที่มันไปที่ใจยา
อ๋อ ของพี่โต้ยไปอยู่กับพี่โต้ยก่อนสักพักหนึ่งครับ
ถึงบอก และนั่นที่ลุงว่าที่นี้กันเลยคือที่นี้
อ๋อเกิดที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ไอ้กล้วยอ้อมมันเกิดไปที่นี้แต่แม่มโดยอุไรมันนั่นรวยปากเก๋
อืม ครับ
ถึงผมใกล้ตัวไปจัดเบิ้ลและตัวหนาแล้วใกล้ขึ้นไปเนื้อตามเส้น
อืม อืมตัวนั้น
ลุงว่าไปแต่นี่เลย
ครับ
พอลุงว่าขึ้นที่นี้
กล้วยหอมไปกล้วยหอม ชนะร้านนาเดิม แล้วก็พี่โต้ยก็เป็นนักปั้นอีกคนนึงเหมือนกัน
ใช่ใช่
ที่ผมรู้จักพี่โต้
ไอ้ตัวบ่ได้ราคามันใกล้
ย ครับ อืม
ถึงวันก่อนมันออกไปจากนี่ตัวกันนั่นตัวหลังตาดนู้นตัวดีแต่ว่าไปวันนั้นเปกระดูกเปที่จุฬาภรณ์นั้น
แพ้ที่จุฬาภรณ์ตอนนี้ขึ้นไปอยู่เหนือ
และทีหลังมันใกล้ ตัวนี้ไปอยู่เนื้อลุงว่าไปจากนี่กัน
แล้วดี ดีเลยตัวนั้นขึ้นไปอยู่เหนือตอนนี้เห็นว่า
แล้วลุงว่าไปแต่นี่กัน
ครับลูกวัวจากที่นี่ไปเลย
ตัวนั้นรวยได้ยัน
อืม ลูกไอ้สายัน
ไอ้พ่อยเราไม่รู้นึกจักแต่ว่าไอ้พ่อยรวยพ่อยมาต้องไอ้ปากพุ่มเลยที่ออกมาดีมา
ครับ
อันมัวไอ้เจ้าเพื่อนในตะวีทับมันมา รวยพ่อยดี
ครับแล้วหูไร้ตังนี่ก็
กลับบัง
รวยไอ้ปากพุ่มแต่แม่ไปรวยพ่อย
ฮัลโหลฮัลโหล
อ๋อแม่เป็นลูกไอ้ไผ่เหมือนกัน
ใช่
อืม
บังเหรอ
ก็เป็น ก็คือออกก็คือที่ผู้ใหญ่ศักดิ์สืบมาก็คือเป็นลูก
ครับ ไม่ว่างกับพอดีเพื่อนมา
ภาคภูมิที่ว่าของผู้ใหญ่ศักดิ์ดั้งเดิมแล้วแล้วก็
ใช่ อ่า
ไปผสมกับแม่เป็นลูกไอ้ไผ่
ไม่ทำได้ดี
อ่า
ไอ้ไผ่ตัวแทงของ ฝูง
กับ
ลุงสวัยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เป็นวัวเหนือแต่ตอนนั้นมันไอ้ไปอยู่ที่ลุงเจียงตรง
กับพอดีเพื่อนมาตอนนี้ไปคุยว่าหนาว
ครับ
ไว้ปากปูมันไปจากนี้แล้วไปอยู่ที่เพื่อนน้ำปลายตอนที่จนอยู่ไปอยู่น้ำปลาย
อืม ครับ แล้วก็มีตัวไหนลูกไอ้ไผ่บ้างครับสิงห์ชาวเขื่อนใช่ไหมครับ
ใช่
แม่เป็นสาย
ผมก็ไม่รู้แม่ใจไหน
แม่อ๋อแต่ว่ามีเป็นสายไอ้ไผ่แน่นอน
เป็น ใช่แน่นอน
อืมแล้วก็มีตัวไหนอีกครับ
ไอ้ตะวีทับไอ้ขาวตะวีทับก็รวยไปตอน
ขาวทวีทรัพย์อืมลูกไอ้ไผ่
แล้วก็โดยมีสมบัติ
ฮะ
ไอ้วูไร
หูร้ายหน่วยสมบัติ
อุไรที่ตัวที่ดังดังทุดๆแล้ว
อืม
แต่ว่าวัวพวกนี้มันเป็นกุ้งของเราไว้ตอนนี้มันไม่มีแล้วก็ใกล้เม็ดกุ้งหวนก็ใกล้ไม่ออกเลยปล่อยมาใกล้จะว่าลังในใกล้ตอนเดียวไอ้นี่เนี่ยออกไปจากนี้กัน ไอ้โล่น้อยกับไอ้ บัวข้าวนั่นก็ออกไปจากนี้กันไปจากกุ้งนี้กัน
อ๋อ อืม อ๋น้อย
ไอ้ถึงนั้นทีหลังแกได้ใกล้เม็ดแกได้ใกล้แกไม่ได้ใกล้หลังจากล็อกหลวยปากพุ่มแล้วแกไม่ได้ใกล้เลย
อืม
ซึ่งบอกมาแกเอาไอ้ตาวีเอาไอ้นู้นมาไหว้เลย เอาไอ้ไรบริทุตมาไหว้
ครับลายบริสุทธิ์เอาไว้ก็ได้เป็นไอ้ขาวน้อยจอมแดง
ถึงไอ้กรุงเทพโบนี้เนี่ยมาไหว้ปกติหลังนั้นเนี่ยลูกมาได้ใกล้จังหวัดที่ไหว้ข้าวน้อยก็ไปบวกข้าวมาดังนึง
ครับ อืม
ถึงทีหลังได้แกใกล้เม็ดเราหัวเมียได้แกใกล้เม็ดกุ้งเลย
อ๋อคือแกเลิกเหรอครับหรือว่าไง
อายุเยอะแล้วแกอายุเยอะ
ไม่ ว่าใกล้เม็ดหรอ
อ๋อ
แกอายุเยอะแล้วด้วย
ก็คือตอนนี้ฝูงสวายไม่มีแล้ว
ตอนนี้มีคนอื่นไปเลี้ยงอยู่
อ๋อก็คือเป็นได้
ของคนอื่นเลยแต่ก็ไอ้กว้าวสวนให้เขาด้วยเลย
เป็น อืม
พอแกก็แกแล้วแกลุกแกหยุด
ครับ ก็ประมาณนี้เป็น
ประวัติคุ้งสวัยคร่าวๆ
ก็ประวัติ คร่าวๆของโหนดมีสมบัติก็คือพ่อโหนดภาคภูมิ
ใช่ ใช่
แม่ก็จะเป็นสายไอ้ไผ่
ไอ้ไป
ไอ้ไผ่แล้วก็ส่วนลูกไอ้ไผ่ลูกอะไรพวกนี้ก็จะมีสิงห์เจ้าเขื่อน
ใช่ทวีทรัพย์
สิงห์เจ้าเขื่อนขาวทวีทรัพย์อืม
ตัวดังสมัยก่อนไอ้เจ้า เขื่อนมันจะนะไอ้จงจ้าง
อ่า
ที่ใต้ดำบนเขาใต้มีดำบนเขา
ครับ บ่อนเก่าเลยบ่อนสมัยนู้นเลยที่ว่า ช่องช้างก็ชนะไอ้ ควายเหล็กแดงควายเหล็กอ่า
ไอ้ควายเล็กไอ้มะลิ
อืม
แล้วมาไปไอ้เจ้าเขื่อน
ที่เนียเขื่อนที่เนียเขื่อน
แพ้เจ้าเขื่อนโอเคครับ อืม อันนี้นี่แม่สายไหนครับแม่นี้
ตัวนี้แม่ด้วยภาคภูมิ
ลูกไอ้ภาคภูมิ ตอนนี้ท้องอยู่ครับ
ท้องว่าง
อ๋อท้องว่าง
กินยาแล้วนี่จะตกแมงมุมดำมันยังไม่เป็นสัตว์เลย
อืม
นี่ตัวนี้ตกแมงมุมดำแล้วตัวขาว
ครับ
น่าจะติดแล้วลม
น่าจะติดแล้ว
มันผ่านรอบไปแล้ว
อืม
นี่ตัวนี้ลงมาบาดแกต้องไม่โดนนุย
อ๋อ ลูกปากแก่ตอนนี้ท้องกับโหนดนุ้ยหานรงค์ใช่ไหมครับ
ใช่
อืม ท้องหรือว่าว่างว่างอยู่ครับ
ท้องว่างอยู่
ท้องว่างอยู่อืมลูกไอ้ปราบเซียนใช่ไหมครับ
ใช่ นี่พวกนี้ลูกไอ้โดดนุย
แล้ว สองสาวนี้ลูกโหนดนุ้ย ไอ้พอบอกแม่ได้ไหมครับว่าแม่สายไหน
นี่แม่ตัวนี้
แม่ตัวนี้อ๋อลูกของแม่นี้ ส่วนตัวดำก็ลูกของแม่นั้นอ๋อลูกโหนดนุ้ย
เราของตัวนู้น ตัวนู้นมันติดแรงมันไม่สมบูรณ์มันไม่เป็นสัตว์
ครับ
ไม่เป็นสัตว์
อืม
นี่สวนปาล์มเลยแค่นี้
อืม มีเป็นชุดชุด อืม
ตัวนี้แม่
ครับ แต่อยู่สมบูรณ์ก็คือ
โยบันนี้มันสมบูรณ์วะ
หลอกเลย
เรียกว่าอะไรนะครับผูก ผูกเลื่อนผูกแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนทั้งวัน
เลื่อนไปเรื่อย ไม่ได้ปลากลับบ้าน
อืม
พอถึงเวลาตอนเย็นก็มาให้น้ำ
วัว อืม
บางแห่งที่ไม่มีแหล่งน้ำก็
ครับ
พามาจากบ้าน
พามาจากบ้าน เห็นพี่โสพลเล่าให้ฟังอยู่ว่าบางครั้งกลางค่ำกลางคืนก็ยังเห็นผู้ใหญ่ศักดิ์ขับรถบรรทุกน้ำไปให้แม่วัวอยู่เลย อืม
บางทีที่10
ครับตี 10ก็4 ทุ่มเหรอครับกลางคืนโอ้
4 ทุ่ม 4 ทุ่มบางทียังทุกน้ำไม่วัวอยู่อีก
ครับ
หลายฝูงครับหลายคอกหลายฝูงหลายสวน
หลายฝูงหลายคอก ครับ
เมื่อมาหลงวัวตอนนี้หลงวัวได้ก็มีแต่ว่าปกติมาในที่มานี่แบงนี่ได้ก็มีหลงผู้หลงเมียมีแต่ว่าไม่ได้นู่นแล้วแต่ว่า
ครับ อ่า
เคยสนใจก็มาเลยได้เลยโทรมาตามแล้วมาคอยมาจุ่มมง
อ่า ครับก็คือถ้าอยากได้ลูกวัวลูกคอกให้โทรมาถามติดต่อกันนัดกันไว้ก่อนว่าอยากมาดู
ใช่แล้วมาดูไม่
ใช่ครับเพราะว่าผู้ใหญ่ศักดิ์
เพราะของผมมันส่วนมากจะไม่โพสต์ขาย
อ่า เพราะว่าไม่ได้โพสต์ขายนะครับก็คือครับแล้วก็ทำไว้ใช้งานเองด้วย
ถ้าใครที่ทีมไหนเคยสนใจก็
โทรเบอร์มาติดต่อมาขอเบอร์โทรอีกรอบหนึ่งครับ
ใช่ 081
081ครับ
539
539ครับ
4726
4726ครับ